North now north now โอเคโฟกัสโยเกี่ยวมี 5 4 3 2อ๋อเดฟโยเกี่ยวมี 5 4 3 2 โอ้ my god come back เลยเนี่ย คำสวยคำสวยคำสวยโนดีเฟนซีฟคำซ้อมมาคำซ้อมมาคำซ้อมมา
สเปซหน่อย
โยแทงทำไมไม่รองเท้าไปแบบหน้ากูฉี่ทีนึงวะคำซ้อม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 คำซ้อ
จะเข้า
คำซ้อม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 
ดูอีทผมดูอีท
มองนะมอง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 นะ
อย่างรั่วคือมาดูง่ายมากเลยเว้ยโหเกี่ยวมี 5 4 3 2 1 on me นะอ๋อ come back เลย come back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  โยโย่โย walk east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 
อีนะ walk อีนะ
east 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 east
จ้องน็อตไว้จ้องน็อตไว้
ลูกน็อตลูกน็อตไว้แทงแทงลูกน็อตไว้
นี่ตีบอมเลย
come north east now north east now north now north now north now เฮ้ยเกต north north ดี 5 4 3 2 1 on me on me มา on me ใครมีดอกอ๋อดีเบกูไปไหนอะ
จีจีจี
คำสวีนะสวีสวีสวีสเปซหน่อย
ที่ผมไม่รู้โทษทีเมื่อกี้นี้
โยคำ north east now north east now bomb bomb north east north east ดูสเปซหน่อย
นะระวังด้วยระวังนะไม่
คำ north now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  north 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 เขาเล่นอยู่
หน้าบอมนะข้างหน้าบอม
โยบีแคฟูบอมคำสวีคำสวี
บอมนะ
สวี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 
ระวังนะระวังบน
โอเค
ผมห้อยอยู่ข้างหลังนะซาเวส
โยบีแคฟูบอมบีแคฟูบอมการลุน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 โยคำ north west
เราเข้าหลัง
คำ north now north now north now north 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 เกน north เกน
นะบอมอยู่น็อตบอมอยู่น็อต
north เกน north เกนโยสเปซเฮีย
ตรงนกบอมตรงนก
สเปซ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 โฮโฮวีโฮวีโฮวีโฮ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 บีแคฟูโฮโฮเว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 
ผมดูซออีนะ
คำสเวคำสเวคำสเวดิคำสเวแทงโคสเวหน่อยโยเกี่ยวมี 5 4 3 2 1 เกี่ยวมีนะเกี่ยวมีนะเกี่ยวมีนะ ไหน come back come back come back โฟกัสเดฟโฟกัสเดฟ come north east north east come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  east เด้งเกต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  come north east come north east now come north east now กูจับฮิวกูจับฮิว come north now north now โฮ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  on โฮ on อาวารอนโฮ on อาวารอนโฮ on อาวารอน space space เฮียโยบอมตัวอีบอมตัวอีบอมตัวอีฮิวเตาอีฮิวเตาอีคำตัวอีนะคำตัวอีคำตัวอีคำตัวอีนะตัวอีนะเตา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 เวเตาเวโยนเกี่ยวมี 5 4 3 2 1 on me now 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 come back north come back north east back north east def north west def north west come north east now come east come east def north west def north west
ไอซันอยู่เป็นตีบอมนะ
เอ้า
บอมกลาง
โฮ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 เฮียโฮเฮีย
มันลุก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โฮโฮโฮยูฟอนยูฟอนยูฟอน
สวยสวยสวยวันนี้เกตชัลโล
โฮโฮโฮโยมึงไกลกูอีกแล้วพี่ไม่เห็นมึงเลยว่าแทงอยู่ไหนมึงตายได้ไงวะไอวิวายไรสัตว์เออใช่ไหมโฮ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อย่ายืนไกลเกิน
ไม่ต้องไกลไป
โทษดีโทษดี
พูดเรื่องทุกวันเลยเรื่องไกลเนี่ย
ไม่มัน perma cap มันไม่ golem ด้วยซ้ำนะมัน perma cap ไปเลย
โทษดีโทษดี
มัน perma cap มันไม่มี golem ด้วยซ้ำเมื่อกี้ที่โดน
เอ้ยเราจักเราใช่ไหมนะอ๋อจักเรานี่หว่าเวเวโฮโฮ
ดูนะมันเก็บอัพ
โฮ
บอมอยู่หลังเซิร์ฟนะต้องใช้รีออด
โยชาโลนอร์เวย์5 4 3 2 1ชาโลนะชาโลนะชาโลนะ
บอมน็อตไกล
คัมแบ็ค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 เด็กคัมมิ่งเด็กคัมมิ่งเด็กบอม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 
ติดกระบอง
กูดเก็บกูดกูด
พี่เล่น
กูดกูด
ดูเสาให้ดูเสาให้เล่นน้อยไปเลยดูเสาให้
โฮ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 เฮ้ยออนไลน์อยู่ตอเวสออนไลน์มันอยู่ใกล้กูยังวะ ออนไลน์อยู่กับกูเลยเฮียระวังออนไลน์มา
เขาชาโลเขาชาโล
ฮิวฮิวฮิวเออกูเฮ้ยมันเกตเอาทำไมออนไลน์ไปตรงกลางเซิร์ฟมันวะนะ
ไอฮิวเต้หน่อยฮิวเต้หน่อย
เข้านะดูให้อยู่ดูให้อยู่
คำเซิร์ฟคำเซิร์ฟกูโดนอะไรโดนจี
เลยเสามาตรง
เสาเสาเสาคำมิ่งเสาคำมิ่งเสาคำมิ่งโยคำเสาคำเสามาคำเสาคำเสาคำเสาเสาเวทโยเกี่ยวเสาเสาเวท5 4 3 2 1ออนมีนาออนมีนาออนมีนาคัมแบ็ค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 นอตอีสคัมแบ็คนอตอีสแบ็คนอตอีสนาวเดนเกตเดนเกตดอนโฮดอนพาโชดอนพาโชคำนอนนาวคำนอนนาว
ฮิวฮิวอัพมาหน่อย
นอนนาว นอนนาว นอนนาว
อยู่น้ำฝั่ง
โอ้โหฮิวฮิวฮิวฟอนนะฮิวฟอนนะฮิวฟอนฮิวฟอนแทงกลับมาแทงกลับมาเดนเกตเดนเกตเดนเกตโฮอีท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 ไอ้เพื่อนเนี่ยมัน1-1เว้ยแบบเนี้ยมันคือ1-1เว้ยเข้าใจปะไม่ใช่แบบเมื่อวานไอ้สัตว์
บอมเล้งแคนเซิลนะ
โฮโฮอีทโฮอีท
มันแทง
ดูเสาอยู่นะดูเสาอยู่นะ
โฮอีทอ่ะ
พี่เล่นน้อยไปเลยพี่เล่นน้อยไปเลย
เล่นเวท
อย่าเกินเขาเราแทงแทงมึงเห็นเขาสร้างล่างป่ะเขาอ่ะ
เวทอยู่
โอ้
ก็เพิ่งสลับโพสตะกี้
เฟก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 
ก็ดูแทงฝั่งเซาอีท
แล้วเดี๋ยวกูจะเอาเวทแป๊บนึงนะมันอยู่ไกลอ่ะ
ผมดูน็อตเวทนะ
หลบถังหน่อย
จ้องกับพี่ชัดจีนะ
ลงไปเฮหน่อยนะลงไปเฮ
ระวังโดนบอมนะไอ้น็อตเวทอะพระเพราะว่าเดฟแทงโดนบอมหลายรอบแล้ว
อยากได้ ไอเกตเวทมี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 รอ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 เวท
เสามันฟูออกไกลไปแล้วนะเสาเดินไปไหนไม่รู้ละ
โอเคโอเค
บอมเล้งบอมเล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคัมมิ่งเดี๋ยวคัมมิ่งโยเคาน์เตอร์บอม5 4 3 2 1เคาน์เตอร์บอมนาเคาน์เตอร์บอมนาเคาน์เตอร์บอมนากูจอบกูโหไม่ก็กูจอบอีเวนต์โยคเลยคัมมิ่งดีใจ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 เดนเกตเดนเกตเดนเกตเดฟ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 โอ้ยเนี่ยมึงดูไม่ออกเหรอวะไอ้สัตว์